สวัสดีครับมื้อนี้ตลาดงัวยโส เสาร์อังคารที่31ตุลาคม2566เสาร์อังคารที่31ตุลาคม2566ตลาดงัว ชมพู่บุตร โทษทีครับ ตลาดงัว เชียงขวางยโส งัวกับเขามากกะสมควรอยู่พี่น้อง สมควรอยู่ อ่ะ กินไปละ งัวตัวผู้หลายส่วนนี่ มาชมราคางัวเด้อ คนกะสิกำลังสิมาหาซื้อหาขายกันพี่น้อง มึงตัวผู้ตัวเมีย ส่วนนี้ก็มีแต่ตัวผู้พี่น้องส่วนทางเขาทางทิศเหนือ ตัวผู้หลายเต้านี่
ขายไปเป็นไง
นี่ก็ตัวผู้ตัวยังไง ตัวผู้หลายพี่น้องส่วนนี้
สีหนึ่งสีขาวสีหนึ่งสีเหลือง
เป็นไงเด็กง้อมาบ่นี่ไม่ห้อย บ่ได้มาซื้อบ่ มาหาซื้อเอานี่ตัวหนึ่ง ใบหลายไปได้ครับห้อยตัวนี้
มันเป็นงัวเนื้ออะไรจะได้
อ๋อนี่ง้วเนื้อผู้ใดสนใจง้วเนื้อเป็นกฐินก็
ค่อย 25,000
ฮะ ห้อย 25,000
ขนาดสมไป2 เดือนแล้วเพราะว่า
ผสมแล้วอ่ะ
งัวม่านว่างัวเนื้อรถ
เอาง้วม่านกับว่าง้วเนื้อ โอ้
การโว้นะ
อีข้านบอกนะ <laughs> เอาว่ามันก็อ้วนเนาะมันก็ใหญ่เนาะ มันใหญ่มันก็คืองัวเนื้ออยู่20,000อะไรก็
25,000เขาให้
25,000เอาเบอร์ครับขาดปล่อยเจ้าของปล่อยเท่าไหร่วะนี่
เจ้าของว่าเสียเอาเลย8,000เลยหน่อยหมดละ
28,000เนาะ
ที่ขายมือนี่ละ
เอาขายมือนี่เอาเบอร์นะนี่เบอร์นะ
093
093
082
082
8788
8788เอาโทรมาเลยพอให้มาแตะใสครับ
ก็จะปะติว
ปฏิวยโสเนาะเอาโทรเช็คตัวถามพลอยไปเนอะ
มันมีคนเลี้ยงนะมันเป็นงัวนมไง
นะ แล้วได้ลูกกี่ตัวแล้วครับนี่
ลูก3 ตัว
ลูกสามตัวเนาะง่วมันนมใหญ่ง่วมีคนเลี้ยง ลูกสามตัวผสมแล้วเนาะผสมยังไว้หัว
ผมพาพันธุ์เงื่อน
อ๋อพอพันอยู่บ้านเนาะแต่ว่าเขามึงหรอกว่าเป็นง่วเหนือปะนะ <laughs> มันเหนือเนี่ยมันใหญ่ เอาโทรเช็คก็ครับครับสีไว้ได้เนาะนี่อีกแม่หนึ่งนะ อีกแม่หนึ่งหลายไปได้ครับเนี่ยพ่อให้ หลายไปไหน อ๋อนี่19,000นี่ป้าตัว19,000ตัวสูงแท้สูงเท่ากันก็ตัวนั้นเลยพี่น้อง แม่แยกลูกเนาะ19,000สูง145บวกด้วยหรอกเนาะ สูง145บวกอันนี้หลายไปไหนเนี่ยนี่
37
อันนี้ 37,000
เล่35
อันนี้เล่35
แม่ลูก45
แม่ลูกที่หานี่ลูกตัวใหญ่นี่วะ
แม่น
นี่ลูกตัวใหญ่ผุนแม่มัน45 เอาตัวหมื่นกว่านี่ อันนี้หมื่นเท่าไหร่ก่อน
19,000
หมื่นเก้าเบอร์เนี่ยเบอร์เก้า เบอร์ 19,000เบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทร
32 065
065
737
737
2407
2407เอาโทรเข้ามาเด้องอมาแต่เสรภูมิพี่น้องจะจอกจะส่งจังคอยบอกจังคอยว่ากันพี่น้อง ราคางัว <laughs> ประกันจอยคือประกันอ้วน ราคางัวกันตามนี้ งัวกันหลายอยู่พี่น้องแง่กัน ราคางัวกันตามนั่นแหละ ประเดิมตัวแรก คนก็มาซื้อหลายอยู่ ราคางัว เป็นไงไว้ดม
ชื่อว่า
ให้ได้ไป ให้ตัวไหน นี่ป่ะ ยักบาทพอดม ฮะ เท่าไรก่อน
เจ้ากลัวเจ้ากลัว
เศร้ากว่า เอาไปเฮี้ยนเลยขายอยู่นี่ก่อน
เอาไปเงี้ยน
โอ้ยเอาไปเฮี้ยนมื้อนั้นขายเพิ่นอีกแล้ว
ยัง
พี่
ชื่อไปใช้กันไว้
โอ้กี่สิเกี่ยวเขาแล้วเนาะเขาไม่ได้เขางามปะ
แมนจังว่าตัดต้นเขา
เขากำลังสิได้ตัดอ่ะพอนี้ดม
โอ
เรียบร้อยแล้ว
้ย
นัดเมื่อไหร่ว่าอยู่ละเอียดได้ไปปะ
ได้อยู่
ได้อยู่ละเอียดก็ได้
ได้แม่ลูกได้แม่ลูก
เมาตลอดตัวนี่ ได้แน่อยู่เนาะ
ผู้นั้นเพิ่นซื้อให้ผู้นั้นซื้อผู้นี้อยู่
ดิอ๋อไปซื้อให้เพิ่นเอาหมานแล้วพอนี้ดม แม่นี่เนาะนี่เนาะ นี่ เปิดร้านไปไหนแม่ห้อยนี่
25,000 จ้า
อันนี้ 25,000แม่ม่านผสมยังไว้ครับ
แม่ม่านจ้า ผสมมันชาญบอนสันค่ะ
อ๋อชานบอนสัน
แม่นตรวจท้องได้ค่ะนี่ประกันท้องประกันตำหนิค่ะ
ชานบอนสันตัวทองเด้อนี่ ตัวทองประกันตำนี้เลย
25,000ค่ะ
25,000ต่อรองไป
ว่ามีตำหนิเด้อค่ะ
ว่ามีตำหนิ
ประกันท้องค่ะ
ประกันทองอีกต่างหาก สูง104บวกเยอะเนาะ140บวกเยอะพี่น้อง140บวกเนาะเอามาตัวมานี่ไม่ให้
เอามาสองค่ะ นี่แม่สาว
แม่นี่หลายไปไหนนี่
แม่นี่27,500ค่ะ แม่สาว
27,500แม่สาวเนาะ สูง104เยอะพี่น้อง สูง145บวกอันนี้ก็ท่อๆกันอันนี้แม่สาว
แม่สาว อันนี้แม่ม่านค่ะ
แม่ม่านเท่าไหร่นี่
25,000ค่ะ
25,000เอาเบอร์ครับ
063 ค่ะ
063
189
189
6992
6992เอาโทรเข้ามาเด้อแม่ห้อยอยู่ใส่อยู่
อยู่กุชุมค่ะ
กุดชุ่มยโสเนาะโทรเช็คโทรถามแม่ห้อยเพิ่นเด้อจะจอดจะส่งพี่ว่ากันเด้อพี่น้อง ทั้งหมดก็มาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่จ้ะ
นี่แดงๆใหญ่ๆนี่ ตัวใหญ่งามๆ เปิดร้านเลยครับนี่
เปิด 29,500 บาท
โอ้ 29,000ตัวใหญ่ๆงามๆผสมไปครับนี่
ผสมแล้วครับ
ผสมแล้วเนาะสูง145บวกอยู่พี่น้อง นี่45บวกตัวใหญ่ๆเราลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกสองครับ
ลูกสองเลยเด้อนี่ ลูกสามนี่ทองพะนะ โอ้ตัวสูง <laughs> ตัวสูงตัวใหญ่งาม อยู่พี่น้องเครื่องกระดำอยู่ดอกพี่น้อง
ครับเครื่องดำ
แต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าว่าบ่ให้ท้ายเครื่องไว้นั่นมันติดแดงเอาขอเบอร์นะครับเบอร์
099
099
832
832
1692
1692เอาโทรเข้ามาเด้องัวอยู่ยโสเฮานี่เนาะ ผู้ใดสนใจ
ยอมนาจ
โยมน่าเจริญเนาะผู้ใดโทรเช็คโทรหาถามเด้ออยู่คอกอยู่ฟาร์มก็สิมีเนาะพ่อยเนาะ โทรเช็คโทรถามพ่อยเด้อ เป็นไงมามื้อนี่สวัสดีครับ <laughs> นี่ว่า หลายไปแล้วแม่ลูกนี่ ฮะ
แม่ลูกห้อง59
59นี่เนี่ยแม่ลูกอ่ะ
แม่นครับแม่ท้อง
โอ้ลูกมันก็ตัวใหญ่แล้วพอสีท่อกันแล้วเนาะ ท้องได้อีก5 เดือนแล้ว
แม่ท้อง KF อีก5 เดือนครับ
ท้องเค5 เดือนซื้อ2ได้3เนาะ
ครับ
59,000นี่ตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้อง นี่ เอาเบอร์นะครับเบอร์
088
088
653
653
0276
0276 59,000โทรเช็คโทรถามพอหอยเพิ่นเด้อเครื่องกระดำอยู่พี่น้อง เครื่องดำอยู่ หางก็เลยเข้าอยู่โทรเช็คโทรถามพอหอยเพิ่นเด้อเรื่องจัดจอกจะส่งก็ว่ากันไปพี่น้องมัน อีกแม่นึงเนาะแม่เงี้ยนี่เปิดร้านเลยครับนี่
เปิดไป49,000ครับ
อันนี้49,000เดี๋ยวยังไง
ท้อง5 เดือนครับ
ผสมยังไงครับ
ผสมอเมริกา779ครับ
อเมริกา77เด้อนี่77อเมริกา77ลูกแล้วลูกจักตัวละครับนี่
ลูกตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่สองในทองเนาะนี่ตัวนี้งามๆเสียงกับมวลสีแดงพี่น้อง สีแดงสูง145บวกนะพี่นะบวก เอาเบอร์นะครับเบอร์ ขอเบอร์นะครับพ่อ
093ครับ
093
1983
1983
224ครับ
224เอาโทรเข้ามาเด้อง่วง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 แล้วกระจอกกระส่งกับว่ากันเลยพี่น้อง ง่วงกันไล่พี่น้อง นี่กับแม่ลูกเนาะพี่น้อง แม่ลูกก็แจ็คบาทด้วย แม่ลูกหลายไปไหนนี่
40,000 กว่าครับ
สี่กว่าหลายไปไหน40,000 กว่า
แล้วก็เห็น46,500
อ๋อ46,500นะ นี่อ๋อสิไปกินดอกไม้เพิ่น <laughs> นี่ลูกมันเนี่ยสีแดงลูกตัวเมียพี่น้องลูกตัวเมีย แม่นลูกตัวเมียสีแดงแล้วลูกจักตัวละครับนี่
ได้ลูกกันตัวสองครับ
ลูกตัวสองนี่เนาะนั่นตัวสองตัวสองนั่นเด้อ ตัวสอง
ลูกมันหาเหรียญอยู่
ครับเอาเบอร์นะครับเบอร์
082
082 55 66
768
768เอาโทรเข้ามาเด้อง้อยาโสนี่เนาะ จะจอกจะส่งกระเบากระว่ากันไปพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่ๆงามๆ แม่สาว ตัวเจ็บตัวถามพลอยเพิ่นเด้อจะจอกจะส่งกระเบาว่ากันไปพี่น้อง นี่ของพ่อให้กัน
รักหยัง
5,000นี่
พอให้จัน
มันต้นมันตัวไหนต้นมันสี่บ่
เอาหอจันกำลังขายอยู่พี่น้อง
35 โอ้มันขาดทุนเยอะ ไม่ได้
หลายไปไหนไหนพ่อนี่
ตัวไหน
แม่ลูกวะนี่เฮ้ยตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้
35,000
อันนี้35,000ผสมแล้วผสมยังไงครับ อ๋อซื้อไปเลยเนาะแม่นั่นเด็
ในท้อง5 เดือน
ท้อง5 เดือน แล้วลูกแค่ตัวแม่ นี่
แม่นี่บ่
ครับ
สองค่าต่อ
ลูกสองข้าทองเนาะโอ้ตัวใหญ่พี่น้องสูง105บวกอยู่พี่น้อง105บวกอยู่ตัวใหญ่งามๆสูง105บวก แข้งขาหางขาก็ใหญ่ดีพี่น้อง หางก็เลยเข้าอยู่ เครื่องก็ดำอยู่พี่น้องเครื่องดำนมสี นี่เนาะตัวใหญ่ เอาเบอร์นะพอเบอร์นะ
8 0
080
720
720
936
9367เอาโทรเข้ามาเด้อเอาฟังว่าแม่ใหญ่นี่เท่าไหร่กัน
เปิด62
62โทรเช็คโทรมาเด้อผสมมาแล้วเอา ประมาณห้อยโทรเช็คโทรถามห้อยเพิ่นเด้อง่วงเราพี่น้อง แค่จอกแค่ส่งก็บอกก็ว่ากันไป แม่หนึ่งเนาะ งัวช่วงทางเขาพี่น้องใต้ต้นซ้ำสานี่ต้นซ้ำสาอยู่นี่แหละทางเขายโส ทางนี้งัว จากโตงามเนี่ยพี่น้อง งัวจากโตงามอยู่ นี่เพิ่นกำลังซื้อกันอยู่พี่น้องกำลังซื้อกันอยู่ เป็นไงพอได้แน่ไปมาเนี่ย
ว่างามแต่วัวไล่วัวไล่
ไล่กะว่าจักบาทละไล่จังเสีย
27,000
27,000เอาไปเมืองเอาเนาะพอเนาะกะหูอยู่ว่ามันไล่นี่ละ คัน เนี่ยมันไล่เราได้ยักตัวแล้วครับเนี่ย เราได้ยักตัวลูกอ่ะ
ว่าแม่สาว
อ๋อก็แม่สาวแต่มันไล่เด้อพี่น้องนี่ ซื้อก็ซื้อตามไล่ๆเนี่ยเนาะพอเนาะกันผู้ใดสนใจอ่ะ สูง104แก่ๆอยู่105อ่อนๆประมาณเครื่องกระดำหางก็เลยเข้าอยู่พี่น้อง นี่โตพอ มึงเนี่ยมาตัวพอมึงเนี่ยมาตัวเอามาตัวมึงนี่
ว่าตัวเดียวนี่แหละ
เอาเบอร์นะครับ
บ่เรื่องเบอร์บ่จัก
บ่จักบ่จำไม่ได้เนาะเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาบ่เป็นหยัง ครับผมครับผมเพิ่นกำลังขนง้อเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ง้อหลายพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายเพิ่นก็สิซื้อง้อซื้อหยังอยู่ ง้อทางเขาง้อกะหลาย นี่ก็ขนเขามาอยู่ มันก็ สวยแน่เด้อเด้ นี่ใหญ่นอนนี่เนาะเปิดหลายมันเลยครับพ่อห้อยนี่ แม่ลูกบ่นี่ งัวเนื้อวะงัวเนื้อ
มาจ่ายเงินสบ
ตลาดงัว <laughs> อ๋อเป็นยังไง <laughs> ตลาดงัวเชียงฝางยโสก็ตามนี่แหละพี่น้องการซื้อการขายงัว ก่อนอื่นกับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อราคางัวก็ได้ การซื้อการขาย มันก็ถ่ายเครื่องไม่ได้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าบอกกด YouTube ว่ามันถ่ายบ่ได้ ว่าไปบุญได้งัวไป ได้ไปงัว ได้แล้ว อ๋อได้แล้วอ๋อเดี๋ยวจะเข้าไปดอก อันนี้เปิดหลายมันเลยครับพอให้นี่ 53,000แม่นั่นเด้ แม่นี่เด้40,000ปลายเนาะนี่53,000พี่น้อง นี่53,000ตัวใหญ่ผสมไปครับนี่ ฮะ ตัวท้องแล้ว นี่ตัวใหญ่ ฮะ ท้อง8 เดือนแล้วผสมยังไงครับ เอ็ดแค่วะ53,000เนาะ เอาเบอร์นะครับเบอร์มีบ่ โอ้มีเบอร์ว่าเป็นหยังพอให้ บางคนเพิ่นก็บ่ค่อยถือเบอร์มาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอาห้องพอห้อยลบนี่ สวัสดีครับพ่อห้อยลบได้มาโตมานี่
นี่ละเหลือแต่แม่แยกลูก
เหลือแต่แม่แยกลูกโอ้ก็ได้
17,000ลูกตัวเดียวแยกลูกตัวเป็นงูเหนือแล้วกันตีเป็นเนื้อนะ
17,000ลูกตัวเดียว โอ้ 17,000นี่เนาะแยกลูกแล้วนี่ตัว
รับประกันทุกตำหนิ
นี้ตีเป็นเนื้อหลายไปไหน
49,000
19,000เนาะตีเป็นเนื้อเนาะอันนี้17,000นี่ห้องหอยลบ
ขายลูกเขาตัวผู้
ขายหลายไปไหนลูกผัว
ขาย13,000
13,000ห้อย มันลูกมันแม่มันขาย19,000
17,000ห้องไว้นี่
17,000รวมแล้วมัน30,000พอดีตัวนี่
แม่น
<laughs> รวมแล้วขาย30,000พอดีแต่ว่าลูกราคามันแข็งอยู่เด้
ขายลูกเป็น13,000 แล้วตัว
ลูก มันงามแม่นวะ
ดูว่ากับพ่อเบิ่งอยู่
โอ้มันกันก็ได้มันก็ลูกตัวผู้กันตัวเมีย
ตัวผู้
อ๋อลูกมันก็สิใหญ่แล้วบ่
แม่น
โอ้ใหญ่แล้วเนาะเลี้ยงได้13,000เนาะ โอ้ลูกมันใหญ่แล้ว
17,000ต่อรองได้เลยนี่
17,000ต่อรองได้อีกเนาะพลอยลบเนาะนี่ตัวใหญ่สูง 140บวกเนาะตัวนี้หลายปานใดกับตัวเนี้ย
140บวกอยู่ 19,000ตัวนี้
19,000อ๋อ17,000 19,000ราคาอ่อนๆอ๋อเบอร์พอให้ลบนี่
082
082 29 11069เอาตัวเค้กตัวมาหาหอยลบเด้อนี่จะจอดจะส่งพี่กับว่ากันไปนะหอยลบเนาะ
29 11069
บอกถึกพอเขากินบ่ทันหนาเพิ่นห้อง งัวเราก็สิได้ขายอยู่พี่น้อง เป็นได้พอมาซื้อมาขาย ฮะ หาเลาะมั้งเป็นตาได้วะ ฮะ เอางัวไปใส่บุญกฐินบ่ ใส่บุญกฐินออกพรรษาเนาะออกพรรษาก็ออกแล้วเมื่อวาน <laughs> เอาหาไปสิได้อีดอกงัวหลายไปนี่ตัวผู้ต้นตัว ราคาหลายไปเลยล่ะเกิดว่าอยากได้ เนื้อตัวใหญ่ๆบาแต่ถือกันเนาะ <laughs> เอ้างัวตัวใหญ่บ่แพงเด้ งัวมัวพอพันนี่เขาเศร้าไหมเนาะ เอาจังคอยหาไปพอเอ้ย เอาไปใส่ละเอาไปบ้านไหน อ๋อนาเวียงหนองแวงพุ่นเนาะอ๋อหนองแวงไอ้ไส้มุ่นเนาะ แม่นหนองแวงไส้มุ่นโทษเขกตัวทำ เพิ่นก็มาหางัวแล้วพี่น้องเอาตลาดงัวยโส เชียงขวางยโสกะ ตามนี้กันพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อคลิปแรก มันติดต่อคลิป2อยู่พี่น้องเพราะว่ามันงัวมันหลาย ก็ถามเพิ่นก็บ่ได้หลายปานใดนี่ ผู้เพิ่นสิได้ขายก็ได้ขายอยู่ เพิ่นว่าคือทุกคนว่าบ่ให้ถ่ายไอ้เครื่องมันพะนะให้ถ่าย ก็บ่ได้รายละเอียดก็จังโทรเว้าโทรจากันพี่น้องผู้ใดสนใจงัวแบบใดก็จังคอยเว้าคอยจากันไป เพราะว่าการถ่ายทำ มันเขาเจ้าออกกด YouTube หลายอย่างหลายแนว อ่ะคลิปแรก สวัสดีครับ